สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรมเสริมพลังคุณครู เพื่อปรับพฤติกรรมเด็กวัยเรียน หรือ Save BMOD ซึ่งย่อมาจาก School and Family Empowerment for Behavioral Modification โปรแกรมที่จะช่วยให้คุณครูทุกคนเป็นฮีโร่ของเด็กๆได้ครับ สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้พัฒนาโปรแกรม Save BMOD ขึ้นในปี 2560 โดยแพทย์หญิงดุษฎี จึงศิลกุลวิทย์และคณะ ซึ่งได้พัฒนาต่อยอดมาจากหลักสูตรฝึกทักษะการเลี้ยงดูของผู้ปกครอง Parent Management Training ซึ่งพัฒนาโดยรองศาสตราจารย์ นายแพทย์ชาญวิทย์ พรนภดล คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ผสมผสานกับกระบวนการการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมในหลักสูตร การเลี้ยงดูเด็กโดยไม่ใช้ความรุนแรง โดยแพทย์หญิง พรรณพิมล วิปุลากร อดีตอธิบดีกรมสุขภาพจิต เพื่อใช้ในการฝึกฝนทักษะการปรับพฤติกรรมเด็กในวัยเรียน ที่มีปัญหาการเรียนอันเนื่องมาจากสาเหตุทางสุขภาพ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ทั้งภาคสาธารณสุขและภาคการศึกษา อีกทั้งยังมีการพัฒนาแอปพลิเคชัน Hero เพื่อใช้เป็นช่องทางในการติดตาม ประเมินผล และให้คำปรึกษาช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่มีปัญหาการเรียน พฤติกรรมหรืออารมณ์ได้ตลอดเวลา เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ การดูแลช่วยเหลือให้ดีมากยิ่งขึ้น ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกันคร่าวๆกันนะครับ ว่าอะไรจึงเกิดโปรแกรม Save BMOD ขึ้นมา และมีหลักการในการนำไปใช้ช่วยเหลือเด็กๆ ได้อย่างไร เราพบว่าเด็กวัยเรียนที่มีปัญหาการเรียน เนื่องมาจากสาเหตุสุขภาพจำนวนมาก ยังไม่ได้รับบริการทางสาธารณสุข เนื่องจากความขาดแคลนบุคลากร และทรัพยากรในการจัดการบริการทำให้อัตราการเข้าถึงบริการต่ำกว่าร้อยละ 20 เมื่อเด็กเหล่านี้ไม่ได้รับการดูแล จะเกิดปัญหาการเรียนต่อเนื่อง ไม่สามารถอยู่ในระบบโรงเรียนได้ หรือแม้อยู่ได้ก็ใช้ความสามารถของตนเองไม่เต็มที่ เมื่อไม่ประสบความสำเร็จในการเรียนทำให้ความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาอารมณ์ และพฤติกรรมตามมา โดยมักแสดงออกเป็นทางปัญหาพฤติกรรมในวัยรุ่น เช่น ตั้งครรภ์วัยรุ่น ยาเสพติด พฤติกรรมเกเร ก้าวร้าวรุนแรง เป็นต้น โปรแกรม Save BMOD นี้ จะช่วยเพิ่มความรู้ ทักษะและเสริมพลังคุณครู โดยเชื่อมโยงประสบการณ์ปัจจุบันกับประสบการณ์ในอดีต การวิเคราะห์ ปัญหาพฤติกรรมเด็กวัยเรียน โดยกระบวนการกลุ่ม และการฝึกทักษะการจัดการพฤติกรรมเด็กวัยเรียน ด้วยเทคนิคการเสริมแรงการลงโทษ การสื่อสารเชิงบวก รวมถึงการควบคุมอารมณ์ตนเองของผู้ปรับพฤติกรรม กิจกรรมทั้งหมดนี้จะช่วยให้ผู้เรียนนำความรู้และประสบการณ์การปรับพฤติกรรมไปจัดการปัญหาพฤติกรรมของเด็กวัยเรียนได้ทำให้เด็กๆมีพฤติกรรมที่ดี เรียนร่วมกับเพื่อนๆได้ตามศักยภาพนั่นเองครับ ผู้ที่สนใจอยากสมัครเรียนสามารถลงทะเบียนเรียนในระบบออนไลน์นี้ได้ เมื่อได้รับ password ยืนยันทางอีเมล แล้วจะสามารถ login เข้าสู่บทเรียนได้ ซึ่งผู้เรียนจะต้องให้จบการหลักสูตรภายในระยะเวลา 1 เดือน นับจากวันที่ login ในระบบครั้งแรกนะครับ ในส่วนของเนื้อหาโปรแกรม Save BMOD ประกอบไปด้วย 7 กิจกรรม 15 หัวข้อ ดังนี้ครับ กิจกรรมที่ 1 รู้จักฮีโร่และกติกาที่เข้าใจ บรรยายโดยนายแพทย์ชาญณรงค์ ชัยอุดมสม จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น ประกอบด้วยโครงการฮีโร่และสถานการณ์ปัญหาปรับพฤติกรรมเด็กวัยเรียน โรคจิตเวชเด็ก ที่ทำให้เกิดปัญหาการเรียน แบ่งกลุ่ม และตกลงกติกากลุ่ม กิจกรรมที่ 2 ครูในดวงใจ บรรยายโดย แพทย์หญิงวรรณิสา โกมลไพศาล จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น และนางปริศรา เรือง นักวิชาการศึกษาพิเศษชำนาญการ ประกอบด้วยปัจจัยพื้นฐานในการปรับพฤติกรรมเด็ก ทักษะการสื่อสารทางบวก การชม การให้รางวัล กิจกรรมที่ 3 การลงโทษที่ฝังใจ และการสื่อสารที่แทงใจ บรรยายโดย นางกันนิกา ธรรมศักดิ์นักวิชาการศึกษาพิเศษชำนาญการ ประกอบด้วยการลงโทษ การสื่อสารเชิงลบ กิจกรรมที่ 4 การสื่อสารข่าวร้าย โดย นางพิชยา สืบสุนทร พยาบาลวิชาชีพ สร้างสติในการทำงาน ทักษะการแจ้งข่าวร้าย กิจกรรมที่ 5 ลูกศิษย์ที่ห่วงใย บรรยายโดย แพทย์หญิง นิชวรรณจงรักธนกิจ จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น ประกอบด้วย กรณีศึกษา และแสดงบทบาทสมมุติ กิจกรรมที่ 6 รางวัลครูคนใหม่ บรรยายโดย วันพิชิต ทองเง่า นักสังคมสงเคราะห์ ประกอบด้วยเทคนิคการทำระบบให้คะแนน กิจกรรมที่ 7 และระบบการส่งต่อ บรรยายโดย นางสาวมาลินีศรีวงจันทร์ นักวิชาการสาธารณสุข การประเมินพฤติกรรมเด็ก SDQ และการใช้แอปพลิเคชัน HERO ระบบการส่งต่อ ในแต่ละกิจกรรมมีรูปแบบการเรียนที่ผู้เรียนมีส่วนร่วม เน้นสาระ ความรู้ ควบคู่ไปกับความสนุกสนาน คือจะมีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ทดลองปฏิบัติจริง และส่งงานเป็นไฟล์ในระบบแบบทดสอบความรู้ก่อนและหลังการอบรม หรือมินิเกม เพื่อให้ผู้เรียนได้สะสมเหรียญทองสำหรับนำไปแลกสิทธิประโยชน์ต่างๆ เป็นต้น เนื้อหาแต่ละกิจกรรมจะต่อเนื่องกันต้องเรียงไปตามลำดับ ไม่สามารถเรียนสลับเนื้อหาไปมาได้ เมื่อเรียนจบและทำแบบทดสอบผ่านในแต่ละกิจกรรมแล้ว จึงจะได้รับ password สำหรับล็อกอินเข้าเรียนในกิจกรรมถัดไปในระหว่างเรียน หากมีข้อสงสัย ผู้เรียนสามารถพิมพ์คำถาม ลงในส่วนกระดานถามตอบได้ โดยจะมีทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ช่วยตอบคำถามให้ตลอดเวลา หลักสูตร Safe BMOD จะทำการประเมิน โดยคะแนนบททดสอบหลังเรียน ถ้าได้คะแนนผ่านเกณฑ์ที่กำหนด 80% จึงจะสามารถพิมพ์ใบรับรองผ่านการอบรมหลักสูตรนี้ได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เชื่อว่าฟังแล้วหลาย ๆ ท่านสนใจอยากสมัครเรียนหลักสูตร Safe BMOD ออนไลน์กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้ารีบลงทะเบียน สมัครเรียนได้ในเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นคุณครูฮีโร่ช่วยเหลือเด็ก ๆ ไปพร้อม ๆ กับพวกเรา ขอบพระคุณและสวัสดีครับ